สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาจัดส่งนะครับ เป็นสาลี่ลากนะครับ บรรทุกอ้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีนะครับรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้าสี่นะครับ ด้านล่างนะครับคัสซีล่างนะครับ ส่วนตัวสารนะครับจะเป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวสารนะครับจะเป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ พร้อมกับเสาหน้าสามนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้านลาดหัวนานะครับ ตำบลป่าไม้งามนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เพลานะครับ เพลาจะเป็นเพลา F นะครับ ยางแปดสองห้านะครับ กระทะใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ น็อต หกรูนะครับตัวนี้ ขนาดของตัวรถนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สอง ขนาดของตัวรถนะครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ สองเมตรสามสิบเซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ความสูงเมตรสามสิบเซนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสาลี่ลากบรรทุกอ้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด เล็กนะครับ หรือขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงสอเจริญชัยครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ และก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าบ้านลาดหัวนานะครับ ตำบลป่าไม้งามนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ที่ไว้ใจทางร้านนะครับ แล้วก็ สั่งจองทางร้านตั้งแต่ เดือน ล่วงหน้าสองเดือนนะครับ ก็สั่งจองไว้นะครับ ทางร้านก็เพิ่งทำให้ลูกค้านะครับ ทัน ฤดูกาล เก็บเกี่ยวนะครับ อ้อยนะครับ ก็ ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ